เหมือนผีน้อยแคสเปอร์จริงด้วย อาจจะเป็นปอบงั้นเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรแวบๆข้างหลังอะ แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
รีบไปดีกว่าแล้วเราต้องรีบกลับค่ะเอ้าเพราะชินจังอะโดนงูแฝดเอ้ยงูสองหัวกัดอะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ชินจังอะวิ่งไปรถโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
อ๋อรถโรงพยาบาลมารับแล้ว
เออไอ้เกี้ยผ่านตรงนั้นน่ะ เห็นตัวอะไรไม่รู้อะสีขาวๆแปลกๆอะซอบแซบซอบแซบซอบแซบอะ
ผีน้อยแคสเปอร์
เฮ้ยคล้ายๆเลยอะตัวขาวๆอะ แต่ว่าไม่น่าใช่มั้งพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยแต่ตอนนี้มันเป็นเวลาโพเพแล้วนะคะ
ไปดูดีกว่าเผื่อเป็นของแปลกจะได้เอากลับเก็บบ้านนะพี่กุ๊กกุ๊ก
เป็นของแปลกอีกแล้วเหรอ
อุ้ยก็คิดดูดิแถวเนี่ยมีแต่อะไรแปลกๆทั้งนั้นเลยอะ
นั่นแหละสิ
อืม
เฮ้ยแค่เราส่องกระจกหน้าก็แปลกพอแล้ว
นั่นสิไปดูกันดีกว่าพี่กุ๊กกุ๊ก
สีขาวๆเฮ้ยอ๋อจริงด้วย
ได้ยินไหม ได้ยินไหม
เสียงเหมือน สัตว์ชนิดหนึ่งอะ
อืม
คุ้นๆนึกยังไงก็นึกไม่ออกเฮ้ยตัวกินมดยักษ์
เฮ้ยเป็นไปได้ลองไปดูดีกว่า
จะมาแย่งมดยักษ์เหรอ ตัวตัวตัวอะไรขาวๆจริงด้วยอะ เฮ้ยเหมือนผีน้อยแคสเปอร์จริงด้วย
ขยับได้ด้วยอะเฮ้ย
หรือว่านี่มันคือนกเหยี่ยว
เฮ้ยดูข้างบนนั่นสิน่ะ น่ะ เห็นไม้ไผ่สองอันนี่ไหม เป็น ตะข่ายกับดักนกพี่กุ๊ก
ตาข่ายกับดักนก
อืม
จริงเหรอ
อืม
เฮ้ยรีบไปดูดิวะ ดูสิทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอะ
ตัวตัวตัวอะไรอะ
เออ
เฮ้ย
อะไรอะเฮ้ย
เมื่อกี้พี่กุ๊กกุ๊กโดนโคลนดูดตรงเนี้ยทุกคนเนี่ยดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยดูดิ
เนี่ย
เฮ้ยแล้วก็ยังจะไปซ้ำรอยเดิมอีก
เฮ้ย น่ากลัว
เฮ้ยหรือว่านี่พี่กุ๊ก
ฮะ
เนี่ย นี่ตาข่ายเนี่ย หรือเขาติดตาข่ายแล้วตกลงมา
จริงเหรอ
เออ
นนตัว
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไก่เหรอไก่เหรอตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีเสียงด้วยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเขาดุไหมอ่ะ เฮ้ย เราควรจะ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 ไปใกล้เขาดีไหมอะเขาจะกัดเราไหมเขาจะฉกตาเราไหม
โอ้ยไม่หรอกมั้งดูดิตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมนะ
จริงเหรอ
เฮ้ยว่าไปว่ามาก็น่ารักอยู่นะพี่กุ๊กกุ๊ก
น่ารักเหรอ
อืม
เออคือคือคือเออหวัดหวัดดีหวัดดีหวัดดี เฮ้ยหวัดดีเฮ้ยมาจากไหนอะ ฮะ
เฮ้ย มันพยายามพูดด้วยพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยเธอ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 จะมาแย่งกินไข่เราไม่ได้นะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยข้างบนตัวแรก หรือว่า พ่อแม่เขาอยู่ข้างบนนี่พี่กุ๊กกุ๊ก
จริงเหรอ
อืม
เฮ้ยเขายังดูบินไม่ได้เลยอะ เฮ้ย
เหมือนลูกนก ตกรังเลยพี่กุ๊ก
ลูกนกตกรัง
เออ
เฮ้ยแต่ว่าสภาพ
เฮ้ยเขานึกว่าเป็นรังเขาหรือเปล่าเขาจะขึ้นไปแล้วน่ะ
นี่ไม่ใช่ลูกนกธรรมดาไม่คือลูกนกเหยี่ยวขาว
ลูกนกยักษ์
ลูกนกยักษ์เหยี่ยวขาว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจะกัดไหมเฮ้ยเราไม่ใช่เนื้ออาหารเธอนะ
เฮ้ย เราไปหา
เดี๋ยว
เฮ้ย เราไปหาหลักฐานดีกว่า
ขอจับหน่อยได้ไหม
ว่าแถวนี้มีอะไรบ้าง
จริงด้วยอ่ะ
เขานึกว่าเป็นอาหารหรือเปล่าเขาหิวหรือเปล่า
เฮ้ยหวัดดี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  นะ อ้าว เฮ้ยเขาพยายามจะกัดพี่กุ๊กกุ๊กอะ
ก็ไม่นี่
เฮ้ย เหรอ
เขาทักทายหรือเปล่า
เหรอ
ว่าแต่ เราลองไปหาอะไรรอบๆแถวนี้ก่อนดีกว่าเผื่อว่าจะเจอตัวอื่นอีก
อาจะเจอตัวอื่นอีกจะได้ช่วยพร้อมกันเลยใช่ไหมโอเค
อืม ใช่
แล้วอันนี้อยู่ไหนอะ
เนี่ยอยู่แถวนี้แหละ
แถวนี้ก่อนนะ
อืม
ฝากเฝ้าไข่มดด้วยนะห้ามกินนะรู้ไหมนะไข่มดอะโอเคนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะ
A few moments later.
เนี่ยแถวต้นไม้ใหญ่เนี่ยเมื่อกี้ได้ยินอะไรชุบแชบชุบแชบข้างบนน่ะ
ใช่ใช่ใช่เหรอ
อืม อืม
เฮ้ย แถวเนี้ย เขามีรังนกยักษ์เหรอคะ
เป็นไปได้พี่กุ๊ก
เฮ้ยเฮ้ยนี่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 
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มัน รังนกนี่พี่กุ๊ก
รังนก
อืม
แล้วไม่ใช่นกธรรมดานะมันใหญ่มากเลย
ใช่
เฮ้ย
อุ้ยน่าจะเกิดจากพายุเมื่อคืนแน่เลยดูดิ ดูกิ่งไม้นี่หักลงมาเนี่ย
เฮ้ยจริงด้วย
เนี่ย
เมื่อคืนอ่ะพายุลมแรงมาก
อืม
แล้วก็มีกับดักอยู่ตรงนี้แสดงว่ามีคนประทุษร้ายนก
เฮ้ย ต้องมีคนน่ะมาดักกินนกอ่ะหรือบางทีอาจจะไม่ใช่คนธรรมดานะพี่กุ๊ก
อาจจะเป็นปอบงั้นเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรแวบๆข้างหลังอะ
เฮ้ยจะมืดแล้วด้วยพี่กุ๊กกุ๊ก อะไรอะ
ชัดเจนแกอยู่ไม่ได้แล้วรีบไปดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าลืมเอาสองตัวนี้กลับด้วยพี่กุ๊กเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อย่าเรียกอย่าเรียกอย่าเรียก รีบไป จะมาแล้วมั้ง รีบไปดีกว่า
เฮ้ย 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 เฮ้ยรถอยู่ไหนพี่กุ๊ก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยระวังระวังระวังพี่กุ๊กระวัง
ระเบิด
ระเบิดอุ้ย ขี้แล้วเนี่ย
อี ไม่ใช่ขี้ธรรมดาไม่ใช่ช้างเปล่า
เฮ้ยไม่รอแล้วพี่กุ๊ก เฮ้ยได้ไงรถอะถึงรถแล้ว
ไปถึงรถแล้วเอ้าทำไมรถเปิดหลังไว้อะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะบอกว่ามีใครขึ้นไปในรถอะ
อ๋อลืมไปตอนเราเราลงรถเราลืมปิดค่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
ตกใจหมดเลย เฮ้ย
น่ารักอะ อุ้ย
เขาก็นิ่งไปนะพี่กุ๊ก
เฮ้ยแล้ว เราอะไปจับเขามาเฮ้ย
เขาต้องอาหารหรือเปล่า
เราไปจับเขามามันจะเป็นอันตรายไหมคะหรือว่าเขามีเจ้าของหรือมีพ่อแม่ครอบครัว
โอ้ย คิดดูสิ มีตาข่ายดักไว้สักขนาดนั้นน่ะถ้าเขาอยู่นี่ต่อไปอ่ะเป็นอาหารแน่นอน
จริงเหรอ
อืม
โอเคโอเคงั้นไปงั้นกลับบ้านไปก่อนนะ
อืม
ไปหาพี่ด้าให้พี่ด้าคุ้มครอง พี่แพนด้าคุ้มครองได้
รีบไปเถอะมันมืดแล้วพี่กุ๊ก